สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยายลินยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องจากทั่วทุกมุมโลก เกาหลีญี่ปุ่นและทุกทุกพื้นที่ค่ะ มื้อนี้ยายลินกะ มาย่างออกกำลังกายข้างนอกค่ะพี่น้อง <laughs> ยายลินกะหนีบ่ไกลจากโบสถ์ดอกพี่น้องโบสถ์ยายลินมักไปเยี่ยมสถานที่โบสถ์ ของประเทศอังกฤษค่ะ สถานที่แห่งนี้สวยงามแล้วก็เงียบสงบเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เลย ใช้เวลา ออกมาหาย่างเล่นค่ะ มาหาเบิ่งโบสถ์เบิ่งหยัง แล้วก็ ใช้เวลาแค่บ่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะที่ยายลินสิต้องใช้เวลาเดินออกกำลังกาย ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายลินนั่นมีแนวดีๆมาเว้าสู่ฟังค่ะ เรื่องเกี่ยวกับว่า แต่งสวย เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเอง บางคนอาจสิมองเนาะค่ะเนาะพี่น้องบางคนอาจสิมองว่า เป็นโสดแล้ว สิงามไปหยังกะด้อกะเดี้ย สิแต่งไปหยังกะด้อกะเดี้ย แต่งให้ผัวเก่า อันสะออนซั่นบ่เพิ่นว่า ค่ะ หลายคนก็สิคิดประมาณนั้นค่ะไผสิคิดจั่งใดก็คิดได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปใส่ใจค่ะพี่น้องไผสิคิดจั่งใดก็คิดไปนะมันเป็นความคิดของเขาค่ะ คนเราเมื่อเราอยู่กับความเศร้าโศกทุกข์ระทม มันอยู่กับความมืดค่ะพี่น้องมันบ่มีอีหยังสวยงามเฮาลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งสวยเพื่อใคร แต่งสวยเพื่อตัวเราเองพี่น้องเฮาเห็นเฮาดูดีในกระจกเนี่ยเฮาสิรู้สึกดีเป็นคนแรก ค่ะเฮาย่างออกไปผู้อื่นเห็นเฮา ผู้หญิงคนนี้ดูดี นั่นคือคนที่สอง ที่เขาได้รับสิ่งดีๆจากเราเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนั่นคือบุคคลที่สองที่ได้รับสิ่งดีๆที่ว่าแต่งสวยเพื่ออะไรเฮาสวยเพื่อผู้ใด ก็สวยเพื่อตัวเฮาเองนี่ล่ะพี่น้องสวยเพื่อตัวเราเองค่ะ ค่ะค่ะพี่น้องอยากแต่งอยากไปอีหยังพี่น้องก็เฮ็ดไปโลดปกติยายลินบ่เคยใส่ลิปสติก ยายลินบ่เคยทาลิปสติกยายลินบ่เคยแต่งหน้าบ่เคยอีหยังจักอย่างแต่ว่าตั้งแต่โสดมานี่ยายลินค้นพบตัวเองว่า ฉันควรที่สิลุกขึ้นมาเฮ็ดอีหยังสักอย่างนางสักสิ่งอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเฮ็ดให้ฉันรู้สึกดีนะค่ะ ยายรินก็ลุกขึ้นมา พอแต่งโตแล้ว ฮู้จักเขียนคิ้ว ฮู้จักเขียนปาก เขียนตา ฮู้จักทาลิปสติก ฮู้จักการใช้เครื่องสำอางที่มันเหมาะสมกับใบหน้าและผิวของเฮา ที่มันบ่แพ้กับผิวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็มีความสุขหลายค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เฮาสามารถเฮ็ดให้ตัวเฮาเองได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี่ก็ดีเด้อพี่น้อง การออกกำลังกายก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกดี มีความมั่นใจให้เจ้าของค่ะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยตัวเราเองค่ะพี่น้อง การสร้างความมั่นใจให้ตัวเฮาเองเนี่ย หนึ่ง นอกจากออกกำลังกายแล้ว Are you right, Faye? Good girl. <laughs> หลานน้อยมานำค่ะ การที่เฮาออกกำลังกาย หรือว่าแต่งตัวสวย หรือว่าอีหยังก็ตามซ่างที่เฮาเฮ็ดให้ตัวของเฮาเนี่ยพี่น้อง มันเป็นกำไรชีวิตค่ะพี่น้อง มันเป็นกำไรชีวิตที่บ่มีผู้ใดหยิบยื่นให้เฮาได้เด้พี่น้อง นอกจากตัวเฮาสิเฮ็ดให้ตัวของเฮาเองค่ะ ผู้ใดสิว่าเฮาจั่งใดก็ซ่างนั่น มันเป็นเรื่องของเขา เฮาห้ามความคิดคนบ่ได้พี่น้อง เฮาห้ามความคิดผู้ใดบ่ได้ดอกค่ะ แต่สิ่งที่เฮาควรสิเปลี่ยนก็คือตัวเฮาเอง เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ให้คิดแย่กับเราไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้คือเราเปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนทัศนคติของเรา เปลี่ยนตัวเราเองค่ะพี่น้อง เปลี่ยนตัวเราเอง เปลี่ยนทัศนคติของเฮาเองค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีขึ้นเด้พี่น้องค่ะ เฮารู้สึกดีกับตัวเฮาแล้ว ดังนั้นแล้ว รอบสิ่งข้างๆที่อยู่กับตัวเฮาเนี่ย มันก็สิดีไปเอง อันนี้คือมุมมองของยายรินเด้ค่ะ คือมุมมองของยายริน สำหรับยายรินเองแล้วนั่นเนาะ คำดูถูก ดูถูกต่างๆ จากมาดามนำกัน ยายรินสิมองว่า <laughs> มันเป็นกำลังใจให้ยายรินเด้ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดที่ผลักดันให้เฮามีแรงขับเคลื่อน ให้เฮารู้สึกดี ถ้าเฮาบ่มีแนวดี ถ้าเฮาบ่โอเค เขาสิมาอันนั้นเฮาบ่ล่ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าให้ยายรินไปใส่ใจหรือบ่นั่น No, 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 no. ยายรินบ่ได้มาเอาแนวหมู่นี้มาใส่ใจในชีวิตประจำวันของยายรินหรอกค่ะ ไร้สาระค่ะ ค่ะ เพราะว่าทุกๆวินาทีของยายรินนั่นนะมีความหมายหลายค่ะ มีความหมายหลาย แล้วก็มีคุณค่าหลายกว่าที่สิต้องมานั่ง โทษทีค่ะ มีคุณค่ามากกว่าที่สิต้องมานั่งใส่ใจเรื่องบ่เป็นเรื่องกับคำเว้าที่บ่เป็นคำเว้า เพราะว่าคนเฮาบ่ว่าสิเป็นอีหยังดีส่ำใดก็ซ่าง เฮาบ่สามารถหนีคำคนนินทาได้ เฮาบ่สามารถหนีคำคนดูถูกเฮาได้ เฮาดีคนก็เว้า เฮาบ่ดีคนก็เว้า เฮาหนีบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ เฮาหนีจุดนี้บ่ได้ค่ะ ตั้งแต่ก้อนหินมันวางอยู่ซื่อๆ คนก็ยังว่าให้ก้อนหินว่า เออ มาวางหยังอยู่นี่ ขวางทางย่างกู เออ ค่ะ ก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ ขนาดอันพระพุทธเจ้า วิ แม่นอีหยังคะ อยู่ในปากยายลินค่ะ ขนาดพระพุทธเจ้าค่ะ เพิ่นแฮ่งคักตั๋วค่ะ เพิ่นก็ยังหนีบ่พ้นคำคนนินทาค่ะ ไอ้หมา ค่ะ เพิ่น Hello, how are you guys?
Good, you?
<laughs> Not too bad, thank you. <laughs> ค่ะ ดังนั้นแล้วยายลินนี่สิเอาคำคนนินทา คนเว้าบ่ดีนี่ ยายลินสิเอามาเป็นแรงผลักดันในชีวิตเด้อค่ะ ค่ะ ยายลินสิเปลี่ยนพลังงานในแง่ลบให้มาเป็นพลังงานในแง่บวก สำหรับการใช้ชีวิตของยายลินค่ะ ยายลินสิยิ้มแย้มแจ่มใส เอา เว้าก็เว้าไป เจ้าสิมีแนวเว้าเจ้าก็เว้าไป เจ้าอยากเว้านั่นจ้ะ ยายลินก็สิเป็นประมาณนั้นค่ะ ก็อยากให้กำลังใจสาวๆ ที่กำลังท้อแท้ กำลังสิ้นหวัง บ่ว่าสิเกี่ยวกับชีวิต ความรัก หรืออิหยังก็ตามซ่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวยบ่ค่ะ บ่ว่าสิเกี่ยวกับอิหยังก็ตามซ่าง ก็ขอให้สาวๆ นั่นลุกขึ้นมาสู้เนาะค่ะเนาะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเพื่อตัวเราเองค่ะพี่น้อง เพื่อตัวเฮาเอง สาวๆ มักสวยมักงาม ลูกแม่ญิงเฮานี่มักสวยมักงามอยู่แล้วพี่น้องค่ะ มักสวยมักงามอยู่แล้ว เฮาควรที่สิลุกขึ้นมาดูแลเจ้าของ ปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเอง อยู่กับตัวเองให้เป็น โสดอย่างไรให้มีความสุข โสดอย่างไรให้มีคุณค่า คุณค่านี่เฮาต้องให้ตัวเองก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิคาดหวังให้ผู้ใดมาให้เฮา เฮาจะต้องให้คุณค่าตัวเองก่อนค่ะพี่น้อง โสดอย่างไรให้มีคุณค่า โสดอย่างไรให้มีความสุข ขึ้นอยู่กับมุมมองของพี่น้องเท่านั้นค่ะ ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา พรหมลิขิตไหนจะสู้ชีวิตตนนะคะ พี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วพี่น้อง ยายลินกะ หนาวแล้ว <laughs> ก็สิได้จบคลิปนี้ไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันเทื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาพ้อกันเทื่อหน้าเด้อค่ะเด้อ มากับลูกสาว ว้าย ฝนตกพี่น้อง มันบ่แม่นฝนซื่อๆ เด้นี่ มันเป็น พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูว่ามันคืออีหยังค่ะ Hailstone ค่ะ มันเป็นเม็ดฝนที่เป็นก้อนน้ำแข็งค่ะพี่น้อง ที่มันบ่แม่นฝนค่ะ มันเป็นก้อนน้ำแข็งพี่น้องค่ะ ยายลินลาไปก่อนเด้อ ยายลินหนาวแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่รับฟังรับชมจนว่าจบคลิปเด้อค่ะเด้อ แม่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ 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 หนาว ฝนตกเป็นเม็ดน้ำแข็งค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีมีชัยนะคะ ยายลินไปแล้ว หุย หนาว